เชลีนทักทายพี่น้องที่นี่หน่อยครับผม
โอ้ คุณน้องใจเย็นๆนะคะ
เออ
ใจเย็นๆนะคะ
เดี๋ยวให้เชลีนทักทายซะหน่อย
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ หัวเราะนิดหนึ่งเราเป็นธรรมเนียม
สไตล์น้องอ่ะ
ครับผมไหนใครเป็นแฟนคลับป้าแกนบ้างครับ
โอ้โห เห็นไหมป้าก็แฟนคลับเยอะ ทำหน้ามั่นใจ
มั่นใจไม่ก็จะเรียกคุณมาไงครับผมวันนี้ก็พวกเราเป็นตัวแทนของเดอะสตาร์นะครับมางานม่วงเทพรัตน์ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมก็คือเราจะมีการขายเสื้อเป็นเสื้อสีม่วงแบบพวกเรานี้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีกว่า อ่า ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
มีสองสีไหนที่นี่มีใครที่ซื้อมาบ้างแล้วบ้าง อ่า
อ่า น่ารักมากนะจ๊ะตอนนี้ต้องบอกว่าเหลืออีกไม่มากแล้วจริงๆขายดีมากๆนะคะที่พวกเรากำลังใส่อยู่นี่คือเสื้อสีม่วงอ่อนนะจ๊ะซึ่งมีสองสีด้วยกันคือสีม่วงเข้มนะคะอย่างคุณพี่คนนู้น
ใช่ ใช่เพราะว่า ครับ ครับผมคนไหนครับ
คุณพี่ใส่แว่นนะคะอ๋อสีม่วงเข้มหมดแล้วเหลือแต่สีม่วงอ่อน
อ่า หมดแล้ว ครับผม
ในตอนนี้นะคะซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยนะคะสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถลงมาข้างล่างนี้นะคะมาติดต่อมาซื้อได้นะคะซึ่งรายได้ทั้งหมดเรานำไปทำบุญด้วยใช่ไหมคะแคน
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งความพิเศษของเสื้อตัวนี้นอกจากจะสวยแล้วนะครับยังมีตราของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับอยู่บนหน้าอกข้างซ้ายด้วย
ใช
ครับผม่เสื้อนี้นะฮะจะราคาสามร้อยแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
เงินจำนวนสามร้อยแปดสิบบาทที่คุณได้มาที่คุณได้จ่ายซื้อเสื้อมาเนี่ยจะไปร่วมในการสร้างศูนย์รักษาพยาบาลครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชาซึ่งสามร้อยแปดสิบบาทไม่มีหักต้นทุนเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ จริงๆรายได้ทั้งหมดนะคะเราเอาไปเพื่อรักษาประชาชนทั่วไปด้วย
ครับ ใช่
นะคะซึ่งก็เป็นการเฉลิมฉลองให้กับเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับสมเด็จพระเทพนะคะที่มีพระชนมายุครบห้ารอบด้วยกัน
ครับผม ครับผมผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เดี๋ยวก็ต้องซื้อทุกคนนะนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
นะคะ ใช่ยังไงอยากจะชักชวนให้ทุกคนซื้อไหนคะมีบ้างแล้วจ๊ะ
ครับ มีแล้วมียังมีน้อยอยู่เลย
มีแล้วใช่ไหมอย่าลืมนะนี่และที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะที่เราถืออยู่นะคะก็คือเป็นกระดาษที่อยากจะแจกให้ทุกคนนะคะได้เขียนเพื่อเอ่อเขาเรียกว่า อะไรนะมันติดอยู่ที่ปากเออใช่
ครับถวายพระพรครับ ถวายพระพรครับแกครับ
เขียนถวายพระพร นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปแจกให้ถึงมือเลยนะคะแล้วนี่ค่ะคือต้นไม้ของพวกเราที่อยู่ตรงกลางนี้ข้างหลังนี้นะจ๊ะสามารถเอาไปผูกตรงนี้ได้เลย
ครับ ครับผมพี่น้องที่อยู่ด้านบนนะฮะอยากจะร่วมกิจกรรมเดี๋ยวร่วมเขียนถวายพระพรก็สามารถลงมาด้านล่างได้นะครับ
นะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะแจกให้เลย
นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปแจกให้ เอาหน้าเวทีก็ได้นะคะหรือว่า
หน้าเวทีเลย
มาหน้าเวทีได้นะจ๊ะไม่ต้องกลัวเลยมาได้เลยจ้ะมา
ห้าสี่สามสองรู้นะครับผมมาเลยครับผมมาเลยครับผม
นะคะมาร่วมกันทำบุญกันนะจ๊ะถวายพระพรให้กับในหลวงให้กับสมเด็จพระเทพของเรานะจ๊ะ
นี่นะครับคุณพรทิพย์คนไหนครับคุณพรทิพย์อ่านี่ครับผมรับเสื้ออย่างนี้นะฮะเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเงินก็เดี๋ยวเราไปจ่ายตรงตรงนี้เลยฮะ ครับผม อ่าเลยครับใบออเดอร์มาอย่างนี้นะฮะ เราก็จะจัดให้นะครับเสร็จปุ๊บพอคุณได้เสื้อไปพร้อมใบออเดอร์ก็เอาไปจ่ายเงินได้ตรงโน้นนะครับ ฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวเดินต่อแถวเข้าได้เลยครับผมวนทางนี้เลยฮะวนทางนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้เสื้อใช่ไหมฮะอ่า
ทิปทิปทิป save ไปทำไมพี่จะลงรูปแล้วนะเพราะว่าเมมที่เซฟ
ตอนนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล หมดแล้วนะครับผม
นางก็เอาลูกของนางเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกเรา แต่วันนี้นางก็มองมองโพสต์อยู่นะ ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็มีได้แค่จังหวะตรงนี้คือเรายืนรอไปแล้วถ้าตอนแรกเราไปได้นะเราก็ไม่ได้แต่ว่า พี่ว่าวันนี้เขาลงมานางก็ก้มก้ม
วันก่อน มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วคนแฟนคลับเขาไปรอข้างหลังไปรอถ่ายรอถ่าย เออแต่ไม่เรา ถ่าย ตามไปถ่าย
ฮัลโหล ฮัลโหล เออเสื้อมาแล้ว อ๋อ
ห้าร้อยไซส์อะไรบ้าง เดียวฝากซื้อไซส์ M
พี่เป็นไง หรอ
ก็ไม่เพราะว่าตอนที่คนที่มี เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าที่ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยคุย ที่ปอบอกเมื่อวาน เออได้ได้ ก็ต้องเป็นใครไม่รู้ที่มันแบบ เขาก็คงเขาจ้าง